Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่องตั้งสติก่อนสะแตกนะคะ วันนี้นะคะเรามีคอนเทนต์ดีๆนะคะ ที่จะพาทุกท่านเลยไปดูว่า ภายใน 7 วันนี้เราไปวิ่งงานที่ไหนมาบ้างนะคะ สำหรับวันนี้เลยนะคะ วันแรกนะคะ เราตีตะกร้าเปล่ามา จากสี่มุมเมืองนะคะ มารับมะม่วงที่นี่เลยเชียงคานนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งที่ตลาดสี่มุมเช่นเคย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ลงนะคะ แล้วก็เป็นรถที่มาจากสวนนะคะเอามะม่วงมาส่งนะคะ แล้วก็เตรียมขึ้นของค่ะ ตอนนี้ที่ลงเขากำลังคัดมะม่วงอยู่นะคะ เพื่อที่จะนำส่งปลายทางนะคะ ตลาดสี่มุมเมือง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเขาคัดมะม่วงกันยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของการคัดมะม่วงนะคะ เพื่อจะนำขึ้นรถแล้วไปส่งที่ปลายทางนะคะ แล้วก็เตรียมรถเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รัดเชือกรัดอะไรให้เรียบร้อยค่ะ เตรียมออกเดินทางนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็ จะฝนตกนิดหน่อยนะคะ ขับรถระมัดระวังนิดนึง นี่ก็จะอยู่ในระยะทางที่ถนนเปียกและลื่นและก็มืดด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตลาดสี่มุมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รอลงของนะคะ เช้านี้ ตอนนี้ก็ทำการ ไปขึ้นของต่อนะคะ แทบจะไม่ได้นอนเลยทีเดียว ตอนนี้กำลังเข้าที่สวนมะพร้าวนะคะ
ครับพี่เลี้ยวเข้าวัดมาแล้วครับ
พี่ถึงวัดยัง
วัดอยู่ข้างหน้าครับ
ถึงสวนมะพร้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมมะพร้าวขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า เขาเตรียมมะพร้าวยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะ สอยมะพร้าวลงมานะคะ แล้วเขาก็จะ ไหลมาตามคลองนะคะ ช่องนี้เลย เนี่ยค่ะ ช่องคลองเล็กๆตรงนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีมะพร้าวลอยๆอยู่ในน้ำนะคะ นั่นคือมะพร้าวที่เขาเอานะคะ ไม่ใช่มะพร้าวที่เขาทิ้งนะคะ ตอนนี้เราก็รอเขา เตรียมของนะคะ สอยมะพร้าวนี่เลยค่ะ นี่เขาก็จะสอยลงมาอย่างนี้เลย ค่ะ แล้วเขาก็จะ ผูกมะพร้าวกันแล้วก็ลากมาตามคลองค่ะ แล้วก็ เอามาขึ้นรถนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้มะพร้าวกี่ลูกขึ้นรถ เดี๋ยวไปรอชมกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอามะพร้าวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมออกเดินทางค่ะ ไปทางนาแกนะคะ ไปกันเลย
เป็นภาษากลางเขาเรียกน้ำตกป่าหมาก น้ำตกป่าหมากเป็นภาษากะเหรี่ยงไม่ที่หลอโพเนี่ยเป็นภาษากะเหรี่ยงแต่ถ้าป่าหมากเนี่ย
ช่วงนี้ก็เหมือนจะเป็นวันหยุดด้วยนะคะ ก็รถเยอะนิดนึงนะคะ หลั่งไหลกลับบ้านนะคะ ช่วงนี้ รถเยอะมากๆเลยฝั่งทางด้านโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็จอดพักรถนะคะ พักรถพักเข้าห้องน้ำนะคะ เดินทางต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 01:45 นะคะ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจอดพักผ่อนแล้วก็รอลงของตอนเช้าค่ะ เช้าแล้วลงของเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีงานต่อนะคะ เพราะว่าต้องเข้าบ้านมาทำธุระนะคะ นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศทางกลับบ้านนะคะ ร้อยเอ็ดจะเป็นอย่างไร ช่วงนี้นะคะ ก็เห็นมีคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าไม่ค่อยลงคลิปเลย ไม่ค่อยทำคลิปต่อเนื่องเลยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ถ่ายก็ยังถ่ายปฏิปต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยเรื่องของเวลานะคะ บางทีก็นอนนะคะ <laughs> ถ่ายไว้เต็มที่นะ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะ จะพยายามนะคะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ร้อยเอ็ดค่ะ ชมวิวทิวทัศน์กันไปแบบยาวๆเลยนะคะ ฝนตกตลอดทางเลยทีเดียวนะคะ ร้อยเอ็ดฝนรินๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงพายุเข้านะ ช่วงมรสุมนะคะ นี่เลยนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดถึงแล้ว หอโหวดค่ะ ตรงนี้ ใครเคยมาบ้างไหมเอ่ย ร้อยเอ็ด ท่านใดเคยมาเม้นบอกกันด้วยนะคะ เคยขึ้นไปหรือยัง ทางด้านขวานี่จะเป็นบึงพลานชัยนะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สำหรับหอโหวดนะคะ ก็สูง 101 เมตรนะคะ นี่ก็ยังไม่เคยขึ้นไปดูเลย <laughs> คนร้อยเอ็ดแท้ๆ ไม่เคยขึ้นไปเบิ่งเลยพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงกลับบ้านนะคะ กลับบ้าน1วันพัก1วันนะคะ เดี๋ยวจะไปงานต่อค่ะ ทำธุระเสร็จปั๊บนะคะ เราก็มุ่งหน้ามาขึ้นงานต่อเลยนะคะ เขียงค่ะ วันนี้นะคะ เขียงนะคะ ปลายทางกรุงเทพมหานครนู่นแหละ ก็เดี๋ยวจะ ไปดูวิธีการทำเขียงกันค่ะว่าเขาทำยังไงนี่เลยนะคะเขาจะ นี่คือเขียงที่เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะกอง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 ไว้นะคะแต่ละไซส์นะคะ แต่ละขนาดไม่เท่ากันนะ ค่ะทางด้านหลังก็จะเป็น กรรมวิธีในการทำนะคะนี่เลยเขาก็จะมีเครื่องนะคะ นี่ ได้ขนาดสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะที่เราเห็นนะคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเขียงที่ เขาตัดให้ได้ขนาดนะคะแล้วก็มา เจียให้ได้รูปนะคะ กองกองอยู่นั้นเป็น เศษไม้นะคะขี้เลื่อย กองใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะได้เขียงขึ้นรถเกียนนะคะ นี่นะคะมีทั้งแบบเหลี่ยมทั้งแบบกลมนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ เดี๋ยวจะชี้พิกัดให้นะคะ มีทั้งปลีกทั้งส่งเลยค่ะที่นี่ ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเขียงนะคะตอนนี้ก็กำลังทยอยนำขึ้นรถนะคะ นี่เลยค่ะทีมงาน กำลังนำเขียงแต่ละไซส์ขึ้นรถนะคะจัดเรียงให้เรียบร้อย เตรียมส่งปลายทางคืนนี้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงงานเขียงนะคะเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกันต่อเลย
จนป่านนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินชื่อจอมยุทธหกออกจากปากเจ้า
ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ
ตอนที่ข้าจับตัวเจ้ามา เจ้าเคยคิดไหมว่าคนที่จะมาช่วยเจ้าคือใคร คนที่เจ้าคิดถึงก็คืออาจารย์เจ้า ตอนที่เราถูกหัวหน้า
ก็บรรยากาศก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะช่วงนี้ ใครที่เดินทางก็ ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วจะลงเขียงเสร็จแล้วนะคะก็มาต่อที่มะพร้าวค่ะ นี่ก็รอขึ้นมะพร้าวนะคะ นอนนะคะ นอนเซฟพลังนะคะ นี่ค่ะก็ วันนี้ไม่ได้เข้าสวนนะคะมารอที่บ้านนะคะก็จะเตรียมขึ้นมะพร้าว ค่ะสำหรับตอนนี้ก็กำลังรอมะพร้าวอยู่นะคะ เราก็จะไปดูบรรยากาศกันนะคะว่า เขาทำยังไง อันนี้จะเป็นขึ้นช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้เราก็รอเขาก่อนเพราะว่ารถหลายคันนะคะ ที่มาขึ้นของวันนี้นะคะ เราก็เตรียมรถเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่กำลังทยอยเอาของขึ้นรถแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ทอยมะพร้าวขึ้นรถนะคะ นี่นะคะ ก็ได้ เกือบเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบเต็มแล้ว ก็รอส่วนที่เหลือนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ เห็นมะพร้าวกองอยู่เยอะทำไมไม่เอาขึ้นรถทีเดียวนะคะ มันคนละไซส์กันค่ะ มีไซส์มีขนาดของเขานะคะ ส่วนเราก็เตรียมของนะคะ เตรียมรัดเชือกให้เรียบร้อยค่ะ รอของวนไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิป 7 วันนี้ว่าเราไปไหนกันมาบ้างนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ และจะทำคลิปดีๆออกมาอีกเยอะๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อยากเห็นเราไปไหน อยากเห็นเราทำอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ